แบบเต็มเดือน แบบเต็มเดือนเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็นค่าไฟสำหรับเดือนธันวาคมปีหกหกหรือปีหกห้าอย่างนี้เนาะ
มีไหมแบบเต็มเดือนเนี่ย
มีมีค่ะอาจารย์
แบบเต็มเดือนก็มีเหรอ
มี
แบบ แบบคาบเกี่ยวกันระหว่างเดือนผมว่ามีเยอะกว่านะ
เยอะสุด อ่าใช่ค่ะแบบเต็มเดือนก่อนแล้วกันเนาะถ้าเป็นแบบเต็ม
มีจริงๆป่ะไม่ไม่เห็นมีใครบอกมีเลย
มีมีแต่มันน้อยมันไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่มันจะมีแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบพวกค่าโทรศัพท์มีเป็นเดือน
เออ
อ่ะสรุปค่ะอย่าไปเจาะจงว่าเป็นค่าอะไรเนาะให้ดูก่อนว่าวิธีเต็มเดือนกับวิธีเฉลี่ยเป็นวันแล้วกัน
เออ แบบไหนแบบเต็มเดือนแบบไหนแบบเฉลี่ยควรต้องเฉลี่ยมีหลักเกณฑ์ไหม
ดูที่ใบแจ้งหนี้นะคะถ้าเป็นแบบเต็มเดือนเขาจะบอกเลยว่าสำหรับเดือนไหนเช่นค่าโทรศัพท์สำหรับเดือนธันวาคมมันแบบเต็มเดือนอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้บอกว่าตั้งแต่วันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้เขาไม่ได้เขียนเอาไว้นะคะเราเรียกว่าแบบเต็มเดือน ก็จะเดบิตค่าไฟเลยก่อนแวต เดบิตภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนด เพราะมันมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะใช้ชื่อว่าภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนดนะคะแล้วก็เครดิตค่าไฟค้างจ่ายค่ะ ต่อมาเฉลี่ยเป็นวันค่ะเฉลี่ยเป็นวันเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นของเดือนธันวาคม ปีหกหกแต่จะมีบอกว่าเริ่มเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่เช่นตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวา ถึงอ่ะอันนี้หกหก ถึงสิบเจ็ดมกราหกเจ็ดอ่ะเขาก็จะบอกประมาณนี้เพราะฉะนั้นแบบนี้จะจะเห็นว่าในปีหกหกมันจะไม่เต็มปี แบบนี้เราจะเฉลี่ยเป็นวันก็คือตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงสามสิบเอ็ดธันวานี้กี่วัน สมมติว่าค่าไฟนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่าไฟ หนึ่งหมื่น บาทเราก็จะเอา หนึ่งหมื่น ค่ะ
ค่าไฟหนึ่งหมื่น คูณระยะเวลาเมื่อกี้
สิบสี่วันค่ะ
เอ่อสามสิบเอ็ดป่ะ
ค่ะ สี่ห้าหนึ่งหก จุดหนึ่งสาม บาทก็จะเดบิตค่าไฟเครดิตค่าไฟค้างจ่าย
ค่าไฟปีนี้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนงง อันนี้เฉลี่ยของปีนี้ ธันวาคม
ค่ะพวกค่าน้ำค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตทำแบบนี้หมดเลยเนาะกรณีที่มันมันสำหรับเดือนนั่นแหละแต่มันไม่เต็มเดือนนะคะเราก็จะนับเป็นวัน